วันนี้เราจะมาเล่น map Fisch กันนะ เย้ ก็ช่วงนี้มาเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคุณแทนคุณ
เพิ่งอัปเดตเมื่อ2 ทุ่มเอง
map นี้เป็นเก็บ <laughs> map นี้เป็นเกมแนวตกปลานะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้แทนคุณอธิบายแล้วกันนะ
มันเป็นเกมตกปลาไปเรื่อย
อันนั้นคือเบ็ดหรือว่าดาบนะ
ๆเบ็ดไหม
เรากดเขย่า มันมีเขียนว่าเขย่าผมก็ต้องกดเขย่านะฮะ
มันโชว์
เมื่อยมือ เฮ้ยกดได้แล้วทำไงอ่ะเฮ้ยทำไงเฮ้ยทำไงอ่ะทำไง
หน้าจอไงปล่อยปล่อยปล่อยดิ
กดไม่เป็น
ถ้า
เฮ้ยขยับไปเรื่อยยังไม่เจอปลาสักตัวเลยนะ โอ้ยได้ปลาเฮ้ยอันไหนไปทางขวานะ อันไหนไปทางขวา
กดคุณจะไปถ้ากดคุณจะไปมันจะไปทางขวา
ถ้าไม่กดมันจะไปทางซ้าย เฮ้ยเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วเย้ได้แล้วใจเย็นเฮ้ยค่อยๆดิเฮ้ยใจเย็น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 
ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้
เอ๊ะ ได้แล้วเย้ ว้าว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 โอ้ย จะซิ่งเกิน โอ้ยซิ่งแล้วโอ้ยอย่าซิ่งได้ไหมปลาไม่ขยับเลยดีใจมากโอ้เอ้าเรียบร้อยโอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ได้แผนที่มา
ไอ้คือปลาที่เราจับได้ใช่ไหมนะเล็กกว่าฝ่ามืออีกเนี่ยจะดูพี่เราสิเนี่ยนายได้แผนที่ใช่ไหม
แผนที่อะไรสักอย่าง
เออแผนที่ Skibidi Toilet
ไม่รู้
คุณไปจับได้อีกนะ
อึบอึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนเอ้ยไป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 เออไม่ทัน ไงแทนคุณปลาอะไรวะน่ะ
ปลาที่พร้อมจะกินเจ้าคุณ
เฮ้ยอยา ไม่มีปลาตัวไหนที่กินเราได้ เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเออดูเลยไอ้ไม่ใช่ นี่เหรอ เออต้องหยิบปลาที่เอามาได้ใช่ไหม
มันจะมีให้เลือกกด
โอเค
ที่ได้ปลาทองมา
โอเคขาย
กดอันที่สองอันที่สองก็คือขายทั้งหมด
เอาเขย่าเขย่า ตกปลาตกปลากลางเรือ <laughs> ผมเห็นเบ็ดตัวเองด้วยอ่ะ ไอ้โอ้ยใครมันโชว์ปลาวะเนี่ย โอ้ว้าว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  โอ้ว้าวว้าวว้าวนี่ไงได้แล้วเย้ โอ้ยทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกมันโคตรแหลกเลยอะ โคตรแหลกของแหลกเลย